สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tabacos Studio และภายในวันนี้ก็ผมคาเวียจะนำพาทุกท่านเข้าสู่รายการ Tabacos News ซึ่งเป็นรายการที่มาพูดคุยเกี่ยวกับข่าวสารรายสัปดาห์ที่พร้อมจะมาเสิร์ฟทุกท่านได้รับชมกันภายในวันนี้แล้วนะครับ เริ่มกันมาที่ข่าวแรกกันเลย มีความคืบหน้าคดีฟ้องร้องโดย Scarlett Johansson นักแสดงนำหนัง Black Widow ฟ้องร้องบริษัทดิสนีย์จากการสตรีมหนังใน Disney Plus ทำให้สูญเสียผลประโยชน์ในฐานะนักแสดง โดยทนายความของดิสนีย์ร้องต่อศาลเพื่อระงับข้อพิพาทหรืออนุญาโตตุลาการ ซึ่งเนื้อหาส่วนหนึ่งในคำร้องขอของทนายความดิสนีย์ระบุว่าตัวหนังจะต้องมีการฉายในโรงไม่ต่ำกว่า 1,500 จอ ซึ่งหนังเรื่องนี้เปิดตัวจริงมากกว่า 9,600 จอในสหรัฐอเมริกา และมากกว่า 30,000 จอทั่วโลก นอกจากนี้ทนายความของดิสนีย์ยังมีปัญหากับคำกล่าวอ้างของโจฮันสันที่ว่าเธอสูญเสียรายได้จากโมเดลฉายหนังคู่กับสตรีมมิ่งซึ่งไม่ได้ระบุให้ชัดเจนในสัญญา คดีนี้เป็นที่ถกเถียงในวงกว้างที่ไปไกลกว่าการเปรียบเทียบประสบการณ์ระหว่างการดูหนังในโรงและสตรีมมิ่งแต่ยังรวมถึงรายได้นักแสดงและทีมงานผู้สร้างหนังด้วย ส่วนทางกับผมคิดว่าข่าวนี้นับวันยิ่งเข้มข้นขึ้นไปเรื่อยๆแล้วนะครับ เรามาติดตามกันต่อว่าคดีนี้จะจบอย่างไร จะเป็นไปในทิศทางไหน และถ้าทางเราทราบข้อมูลจะรีบนำมาแถลงการให้นะครับ ไหนๆก็พูดถึง Scarlett Johansson กันไปแล้วนะครับ งั้นเรามาดูข่าวต่อไปของเธอกันเลยดีกว่าคริส อีแวนส์และ Scarlett Johansson เตรียมรับบทนำ Ghost จากผู้กำกับ Rocketman ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเคมีระหว่างคริส อีแวนส์และ Scarlett Johansson นั้นทำให้กัปตันอเมริกา The Winter Soldier นั้นได้กลมกล่อมและครบรสอยู่ไม่น้อยเลยนะครับแต่หลังจากเหตุการณ์ใน Avengers Endgame เราอาจจะไม่ได้เห็นทั้งสองคนร่วมจอกันอีกไปสักพักใหญ่ๆ แต่แล้วโปรเจกต์ใหม่จาก Apple TV Plus กำลังจะพาคริส อีแวนส์และ Scarlett Johansson กลับมาร่วมงานกันอีกครั้งในหนังเรื่องใหม่ Ghost ของดร. Fleischer ผู้กำกับฝีมือเยี่ยมจาก Rocketman และ Eddie the Eagle พร้อมได้ Rhett Reese และ Paul Wernick จาก Deadpool Zombieland มาทำหน้าที่เขียนบทนอกจากนี้คริส อีแวนส์จะทำหน้าที่อำนวยการสร้างร่วมกับเดวิด เอลิสัน ดาน่าโกเบิร์ก และดอนแกรนเจอร์จาก Skydance อีกด้วย Ghost จะเป็นหนังแนวผจญภัยโรแมนติกที่มีกลิ่นอายแบบ Romancing the Stone หนังผจญภัยปี 1984 ที่นำแสดงโดยไมเคิล ด็อกลาสและแคทลีน เทอร์เนอร์ เรามาดูกันว่าเคมีของคู่นี้จะจิ้นกันไปถึงระดับไหน แต่ก็รอติดตามกันนะครับกับภาพยนตร์เรื่อง Ghost งั้นเรามาต่อที่ข่าวที่ 3 กันเลยนะครับ เรามาพูดถึงหนังใหม่ของทาง Disney Plus อย่าง Cruella กันครับ เอมมาสโตนจะกลับมารับบทในหนังภาคต่อ Cruella อีกครั้ง ดิสนีย์ไม่รอช้าไฟเขียวภาคต่อหนังกำเนิดนางมารร้ายลายจุด Cruella โดยผู้กำกับเคท กิลเลสปี้และมือเขียนบทได้เริ่มเดินหน้าพัฒนาบทภาพยนตร์ไปเรียบร้อยแล้ว ทีมงานเบื้องหลังพร้อมขนาดนี้ นักแสดงนำเจ้าของบท Cruella อย่างเอมมาสโตนจะไม่กลับมาสร้างความแซ่บแสบสันให้กับภาคต่อก็คงไม่ได้ ล่าสุด Deadline รายงานว่าตอนนี้มีการยืนยันแล้วว่าเอมมาสโตนจะกลับมารับบทนำอีกครั้งใน Cruella 2 แน่นอน Cruella 2 จะเล่าเรื่องราวต่อจากตอนจบของภาคแรกหลังจากที่ Cruella ตัดสินใจทิ้งตัวตนเก่าของเธอไป และหันมาใช้ชื่อ Cruella อย่างเต็มตัว เคท กิลเลสปี้ให้สัมภาษณ์กับ Collider ว่ามันเหมือนว่าเราเพิ่งจะได้เริ่มรู้จักเธอเอง ผมอยากเห็นตอนที่ตัวละครนี้เปี่ยมไปด้วยพลัง เธอสามารถจัดให้สิ่งต่างๆสนับสนุนตัวเธอได้ และเธอก็สามารถขยายแบรนด์ของเธอออกไปได้ด้วย ผมอยากรู้ว่าเรื่องราวตรงนี้จะพาเธอไปถึงจุดไหน และมันทำร้ายจิตใจเธอได้มากแค่ไหนกันเชียว ถ้าเธอใช้ความสามารถที่เธอมีอย่างไม่ระวัง ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์ที่ผมว่าต้องรอติดตามดูกันนะครับ ว่าเราจะมาดูกันว่าภาค 2 ของเธอจะได้ถึงไหนกันเชียว ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการรายงานข่าวของทางรายการ Tabacos News แล้วภายในวันนี้
นี้
เรามีแขกรับเชิญอย่าง
สวัสดีครับ ผมแซมมอน และทางรายการ Tabacos Studio วันนี้ทางเรามีรายการใหม่แนะนำเสนอครับคุณคาเวียร์
รายการใหม่แกะกล่องจากทางช่อง Tabacos Studio
เฮ้ย รายการอะไรอะครับคุณคาเวียร์
รายการนั้นก็คือ
คือ
ปาน้อยเล่าหนังหนัง
เอาเป็นหอมปากหอมคอกันนะครับ คุณคาเวียร์และท่านผู้ชม
รอติดตามกันนะครับ วันนี้กับผมแคเวีย และ
ผมแซมมอน
ขอตัวลาไปก่อน แล้วอย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางเราด้วยนะครับ ผมทั้งสองคนขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ